สบายยังตู้นี่มั่วเนาะ
นี่คือการขึ้นโครงร่ม
นายเราไปซื้อมาให้กินนะ
คุณยายทำร่ม
ไปไหนหรอเดี๋ยวนี้นะ
อ่า
อืม
โอ้คุณยายยังตา
อะไรนะ
ชัดแจ๋วอยู่เลยใช่ไหมคะ
ได้กี่เดือนแล้วลูก ได้หนึ่งขวบกับสองเดือน ขวบสองเดือน
นี่
พอได้ใจให้เหลือให้อยู่
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเย็บเย็บกระดาษนะร่มกระดาษใส่อะ นะคะ ทดสอบดูอ่า มันจะเป็นโครงร่ม ที่ได้มาจากฝั่งนี้ โอ้มีแต่วัยรุ่นเลยค่ะ นั่งทำงานในแต่ละคน
มีดอกเดือน
เออ เนาะค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ เหลาก้านเหรอคะ
ที่ลงที่ที่ค้ำลง
อ๋อ เหลาค้ำร่ม ค้ำร่ม ด้วยความชำนาญค่ะ นี่ เรามีที่รองนะคะ กันกันบาด กันก้านไม้ไผ่บาด อ่าอ้อเช่า อันนี้ก็จะเป็นการประกอบร่ม
มันต้องหาเรื่องยาให้ถึงได้แบบนี้ยังได้ที่มันเป็นสำลักมัน
ขาล่างกับขาบนใส่ด้วยกัน อืม นี่ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะลูกหมดแล้วค่ะ
โอ้ยมีเขาเข้าประกาศแล้วถึงว่ามันมาให้เราโอ้ยขายได้ดีแล้วมันของนี้น่ะไวไวนี่ตัวนี้
ไม่มีหมดแล้ว
มันเดือดมันด่าเนอะเนาะ เขาที่จะบอกกับคือนะ
มัมมัม
ถ้าบุญเฮา
หิวมัมโอ้ยอยากกินมัมกินไม่ได้ไม่มีหลอด
บุญเฮา การเฮาตายข้างหลังมันนี่น่ะ
ก็ก็เอานี้มาเข้าไปเสร็จแล้วก็
ที่จะบอกเนาะ
ร้อย
เรื่องเดียวมันเฮ้ย
ได้ร้อยเชือกให้แน่นนะคะ พาไปเที่ยวไป
นะ เออนี่เขาจะเอาไปทำบ้านนึงเขาจะแล้วแต่เนาะ
โอ้ย กิ๊บตก
เอาผู้หวังนี่ก็เป็นแสนแล้วนะ
ร้อยเชือกเข้าไป
ไม่ผ่านอย่างนี้หูแสงนะ
นะคะ
ไปบอกที่เขาอะ
ร้อยเชือกเข้าไป
เอาบอกหือนายว่าบอกพี่บอกน้องบอกพ่อแม่บอกแม่มันเลยนะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ
มันก็ว่าเขาว่าเอามานะอย่างนี้ นายว่าเขาว่าเอาแม่อยาก
ยายยายทำอะไร
คุณยายคุณยายนั่งทั้งวันเหนื่อยไหมคะถามสิลูก
ตายอ่ะ เออ
คุณยายทำรูป
ตัวหน้ามันก็น้อยอยากมันแจ๊ลูกนายไปคุยอ่ะ
น่าไปทำก่อน หนูอยากทำไหมคะ อยากทำไหม
ตัวแม่มันมันเป็นแบบเนี้ยตัวน้อยๆนะลูกเนาะ
นี่ อ่า เรียบร้อยค่ะทุกคน
น้อยๆแล้วเนาะ
จบออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามวารุณีมาค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจากกันด้วยการทำโครงร่มค่ะ